สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องวิทย์หลังเลนส์นะคะ นี่เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโลกของวิทยาศาสตร์ ผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์ค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านฟังแบบนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่าโลกของวิทยาศาสตร์ และโลกของภาพยนตร์นั้น ฟังดูแล้วเหมือนจะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าโลกของภาพยนตร์เป็นโลกแห่งการใช้จินตนาการค่ะ ซึ่งบางครั้งนั้นก็อาจจะไร้ซึ่งขอบเขตของเหตุและผล ในขณะที่โลกของวิทยาศาสตร์ค่ะ เป็นโลกของการไขว่คว้าหาคำตอบผ่านคำอธิบายและการทดลอง แต่นั่นจะจริงหรือ และวันนี้นะคะยุ้ยจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับแนวคิดและมุมมองของผู้กำกับภาพยนตร์มากฝีมือท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งมีประสบการณ์มากมายทั้งภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์ต่างประเทศมานับ 10 ปีค่ะ ไปพบกับพี่เชิด เชิดพงษ์เหล่ายนต์ค่ะ
สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าหนังไทยสำหรับบ้านเราเองทำมาให้เราดูกันเนี่ยมันไม่มีหนังวิทยาศาสตร์ ผมรู้สึกว่าการหยิบวิทยาศาสตร์มาพูดมันน่าจะเป็นประเด็นขึ้นมาได้ด้วยการแรงเร้าไอ้สิ่งเหล่านี้ผมมองว่ามันเริ่มต้นดีนะฮะแล้วก็มันน่าสนุกนะฮะถ้าเกิดอยู่ดีมันมีหนังวิทยาศาสตร์ โผล่มาให้เราเห็นมันมีเรื่องของการสืบสวนมันมีเรื่องของการค้นหาความจริงมันมีเรื่องของการตั้งสมมติฐานและพยายามหาความตอบซึ่งมันเป็นคอนฟ lict มันเป็นการดำเนินเรื่องที่ให้คนเราติดตามมันเป็นเรื่องทางดราม่าได้ทันที
และในปี 2560 นะคะ กับโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นปี 3 โดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช และสถานีโทรทัศน์ไทย PBS พี่เชิดนั้นนะคะ ได้เป็นหนึ่งใน 5 โค้ชผู้กำกับค่ะ เพื่อถ่ายทอดคำแนะนำและประสบการณ์ให้กับน้องๆ ในระดับมัธยมศึกษาที่มีใจรักในการทำภาพยนตร์ด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจที่เห็นว่ามันมีเด็กที่สนใจภาพยนตร์ วิชาภาพยนตร์ไม่ได้บรรจุอยู่เป็นวิชาบังคับ <laughs> อะไรในช่วงมัธยมปลายนะแต่เด็กพวกนี้ก็สนใจด้วยตัวของเขาเอง ก็เป็นการแสดงออกที่ดีฮะ ว่าเขารักที่จะทำอะไรหรือชอบที่ทำอะไรเขาก็ลงมือทำมันซึ่งมันเป็น ผมว่ามันเป็นสิ่งที่กล้าหาญ นะเด็กทำหนังเนี่ย โดยที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากความต้องการที่อยากทำความต้องการที่อยากแสดงออกความต้องการที่อยากจะทำอะไรดีๆให้กับตัวเองแล้วสนุกสนานกับมันเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี มันไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยหรอก แล้วก็ เขาก็หาความรู้ใส่ตัวเองนะ หมายความว่า เขาก็ดูจาก YouTube ดูจากนู่นดูจากนี่ว่าจะทำยังไงอัดเสียงยังไงถ่ายหนังยังไงใช้กล้องอย่างไร ผมว่ามันเป็นความพยายามของคนที่รักที่จะทำอะไรสักอย่างนึงผมเห็นความรักของเด็กเหล่านี้ เห็นความตั้งใจใส่ใจจริงแม้กระทั่งสิ่งที่เขาส่งมาหรือการทำคลิปแนะนำตัวเองในตอนต้นผมรู้สึกว่าพวกนี้เขาใฝ่รู้ฮะ และไอ้การใฝ่รู้นี่ผมรู้สึกว่ามันเป็นพื้นฐานของความรู้ทั้งปวง เขาก็จะรู้อะไรมากขึ้นเพราะว่าเขาอยากรู้เขาอยากทำและสิ่งที่เขาทำนี่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ เขาหลงไหล ซึ่ง มันไม่ง่ายนะที่จะเกิดขึ้นกับใครสักคนหมายความว่าเด็กคนนี้เขาตั้งใจจริงแล้วเขารู้ว่าเขาหลงไหลอะไรแล้วเขาก็ทำมันกับมือจนกระทั่งทำมันสำเร็จผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากน่าชื่นชมมาก ผมได้ไปอยู่กับเด็กมัธยมที่จังหวัดอุดรแล้วก็จังหวัดอ่างทอง สิ่งที่รู้สึกก็คือว่า เห็นความตั้งใจฮะเห็นความตั้งใจจริงของเขานะฮะแล้วก็มันไม่ง่ายฮะใครจะมีใครมาอธิบายหรอว่าโอ้การทำหนังสักเรื่องนึงมันใช้คนเยอะมันใช้อะไรเยอะมันใช้เงินมันใช้เวลามันใช้ความทุ่มเท เด็กเหล่านี้เขาทำไม่เป็นนะฮะเขาก็พยายามทำทุกอย่างที่เขาทำเป็นอ่ะเขาก็พยายามทำทุกอย่างที่เขาทำได้ ผมเห็นความเหนื่อยของเขา <laughs> ผมเห็นความเหนื่อยแล้วก็บอกโอ้เหนื่อยมากเลยไม่อยากรู้ว่าทำหนังสักเรื่องหนึ่งมันต้องหนักขนาดนี้ผมเป็นศิลปะการร้องขอของพวกเขาฮะอย่างเช่นแสดงนี้ต้องเป็นนักแสดงที่มีอายุเป็นแม่เล่นเป็นแม่เป็นต้นซึ่งเพื่อนเล่นไม่ได้เพราะว่าอายุเด็กมัธยมต้นหนึ่งมัธยมปลาย เขาก็ต้องพยายามที่ไปบอกคุยกับครูหรือหาใครสักคนหนึ่งที่ใกล้ตัวเขาหรือใครสักคนที่สนิทสนมด้วยและพร้อมที่จะช่วย ซึ่งก็โชคดีฮะว่าคนที่ล้อมรอบเขาเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นครูไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ผมรู้สึกว่ามันน่าดีใจมันไม่เหมือนสมัยก่อน ที่เราไม่ค่อยรู้เรื่องที่จะทำอะไรมันแต่ว่าอันนี้เขาก็มีทักษะพื้นฐานในการที่ถ่ายหนังในการจัดไฟ เขามีความรู้เรื่องของการตัดต่อมีความรู้เรื่องของการทำ visual effect <laughs> ซึ่งสมัยนั้นผมไม่มีทางรู้ได้เลย ก็น่าสนุกก็น่าดีใจแต่สิ่งนึงที่รู้สึกว่าสนุกกับเขาด้วยก็เพราะว่าผมเห็นความเหนื่อยของเขาจริงๆวันหนึ่งเขาก็ถ่ายเยอะแล้วก็ไม่หยุดไม่หย่อนผมเห็นความพยายามแล้วก็และความตั้งใจจริงแม้ว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหน รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นภาพที่ดีที่ได้เห็น
สวัสดีค่ะ น้องหมวยจากทีม Box Film Production นะคะ ก็อยากขอบคุณผู้กำกับค่ะที่มาช่วยในเรื่องของการตัดต่อ เรื่องของการถ่าย แล้วก็ช่วยในการเขียนสคริปต์คิดบท แล้วก็ช่วยดูแลนักแสดงหลาย ๆ เรื่องค่ะ แล้วก็ยังได้ความรู้จากผู้กำกับที่ให้กลับมาหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการออกกองในสิ่งที่เรายังไม่รู้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ให้ความรู้กับเราในเรื่องของการวางแผนงานว่าเราจะต้องกระจายงานยังไง ในการเป็นหัวหน้าทีมเราจะต้องกระจายงานไปให้ลูกน้องยังไง ก็ ในการแข่งครั้งนี้ได้ความรู้จากพี่ๆทุกคนแล้วก็ผู้กำกับมากๆค่ะ ก็อยากขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะ
ก็ขอขอบคุณผู้กำกับนะครับที่ช่วยเหลือพวกผมในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ในหลาย ๆ เรื่องขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่เชิดครับที่ คอยสอนเรา คอยบอกขั้นตอนอะไรหลายอย่างในกองถ่ายครับ มาฝึกเราให้รู้ การทำงานของกองถ่ายจริงๆทำให้เราได้รู้อะไรใหม่ๆแล้วก็ นำไปใช้ได้จริงครับ
พวกเราทีมแบ็ค
ทีมแบ็คแบร์นะครับ
แบจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลนะคะ
กูลครับ
สำหรับโครงการหนังสั้นวิทยาศาสตร์ของไทย PBS กับทางสพวชนะคะ ก็เป็นแบบเป็นให้เปิดโอกาสให้พวกเราได้ทำงานที่พวกเราได้มีความสนใจต้องถ้ายังไงในตอนนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เชิดมากๆเลยนะคะ ที่แบบเสียสละเวลามาเป็นผู้กำกับผู้แบบมาอำนวยการช่วยกันเหลือของเราทำให้หนังของเราประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้ขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับอีกทั้งก็ให้คำแนะนำต่างๆนะครับสำหรับพิเชษก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับในการให้คำแนะนำต่างๆ ทั้งการถ่ายทำหนังในครั้งนี้แล้วก็ให้ข้อคิดต่างๆ ในการปฏิบัติงานในอนาคตนะครับ
ก็ขอบคุณพี่เชิดมากๆเลยค่ะคือถ้าตอนนั้นทุกผู้กำกับทุกคนเลือกเรา5 คนก็จะเลือกพี่เชิดอยู่ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีฮะที่เด็กได้ก้าวเข้ามาในโลกโลกหนึ่งที่เขาอาจจะเคยเจอ ทำหนังเล็กๆมาแต่คราวนี้ที่ได้ยินมาก็คือว่ามันก็เหมือนกับประสบการณ์ใหม่อีกชิ้นหนึ่งที่เขารู้สึกว่า เขาได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นแล้วได้จับต้องอะไรมากขึ้นได้ทำในสิ่งที่เขาไม่คิดเลยว่าอ๋อเขาต้องทำอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ มันส่อแววเห็นนะฮะว่า เด็กมัธยมไม่มีการสอนวิชาภาพยนตร์ในโรงเรียนแต่เขาทำขึ้นมา แค่นี้มันก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับผมละ แสดงว่าอะไรแสดงว่าเขามีความรักแน่ๆเขาเห็นตัวเองว่าเขาอยากทำอะไรซึ่งบอกว่าคนเหล่านี้มันหายากแล้วก็เนี่ยคือสิ่งที่พวกเราต้องการ ผมเองยังคิดในใจเลยโตขึ้นอย่าลืมนะมาทำงานมาช่วยพี่ทำงานหน่อย แล้วก็ มันน่าจะเปิดโอกาสนี้ให้กับเด็กมากกว่านี้เยอะแยะกว่านี้เพราะว่าผมรู้สึกว่า มันก็เหมือนการที่ว่าเรา4 โมงเย็น5 โมงเย็นหนังเลิกเรียนแล้วก็ไปเตะฟุตบอลกันใช่ไหมฮะไปออกกำลังกายกันไปวิ่งไปทำกิจกรรมเล่นดนตรีกันการทำภาพยนตร์ก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าจะเปิดโลกของมันให้รับรู้เพราะว่ามันเป็นศิลปะใหญ่พอควรแล้วก็มันใช้ความเป็นทีม ซึ่งผมว่าคนที่ทำภาพยนตร์ในแง่นี้หรือเด็กพวกเด็กที่ได้มีโอกาสได้ทำภาพยนตร์ในแง่นี้เขาก็จะเรียนรู้ตัวเองด้วยและเรียนรู้ในการใช้ชีวิตรวมหมู่ด้วย เรียนรู้ในการเขาเรียกอะไรแชร์ความรู้แชร์ความรู้สึก ด้วยกันผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าส่งเสริมและก็น่าดีใจ
นอกจากจะมาเป็นโค้ชแล้วนะคะ พี่เชิดเองยังได้ถ่ายทอดมุมมองที่มีต่อวิทยาศาสตร์ ผ่านภาพยนตร์สั้นสุดประทับใจค่ะ จะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันนะคะ กับเรื่องนี้เจ้าหุ่นไดนาโมค่ะ
หนังของผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พลังงาน หนังของผมชื่อเรื่องว่าเจ้าหุ่นไดนาโมนะฮะมันเป็นเรื่องของการโจทย์แรกคือว่าทำยังไงให้มันเป็นวิทยาศาสตร์เพราะว่าคิดอะไรก็ต้องเป็นข้อมูลเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่เราอยากจะพูดถึง วิทยาศาสตร์ก้าวไกลไปข้างหน้า แต่ว่าความเป็นมนุษย์ของเราก้าวถอยหลังหรือเปล่า มันเป็นการพัฒนาแบบเดินหน้าหรือเป็นการพัฒนาแบบถอยหลัง อันนี้คือ concept สำคัญที่ทำให้คิดเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็หยิบฉวยความเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือเรื่องของการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานกล ซึ่งผมว่ามันสนุกดี แล้วก็มันก็ไม่ได้ไปไหนไกลจากตัวผม เพราะว่าไดนาโมเนี่ยเราก็เคยทำกันสมัยเราเรียน ก็เลยรู้สึกลองจับประเด็นนี้ขึ้นมา มันเป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่พยายามช่วยเหลือสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่มีชีวิต หรือไม่มีสิ่งไม่มีชีวิตก็แล้วแต่ แต่ว่าเขาได้พยายามทำจุดสุดความสามารถเพื่อช่วยเหลือคนอื่น ผมรู้สึกว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่พยายามบอกเล่าในหนังเรื่องนี้ ซึ่งก็คง หนังมันคงพูดได้ดีกว่าที่ผมพูดอะ
เอาละ เป็นยังไงบ้านใหม่ของเรา ชอบไหม สวยกว่าบ้านหลังเก่าตั้งเยอะนะใช่ไหมน้องโม
ผมชื่อนะโม นั่นน้องสาวผม ชื่อน้ำมนต์ และพ่อหัวหน้าครอบครัว พ่อล้มละลายมาแล้ว2 ครั้ง จึงทำให้เราต้องย้ายบ้านอยู่เป็นประจำ และที่สุดก็บ้านหลังนี้
อ๋อไฟก็ไม่ติด อ๋อสงสัยต้องเปิดคัทเอาท์คัทเอาท์อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ <laughs> อ๋อก็เปิดนี่ ป้าเลยว่าไม่มีไฟ เฮ้ย ตกใจหมดเลยออกไปก่อนข้างในฝุ่นมันเยอะออกไปก่อนไป
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าเขาจะจับเจ้า
กินซะเลย
มัวเล่นกันอยู่ได้ก็บอกให้ออกไปก่อนไงฝุ่นมันเยอะไปออกไปไป
เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะ ยังไม่ออกไปอีก
สวัสดี
เฮ้ย ผี ผี
ฉันไม่ใช่ผี
อย่ามาหลอกฉันเลยฉันกลัวแล้ว
ไม่ใช่ผี ฉันเป็นหุ่นยนต์ ไม่เชื่อ ลองมาจับฉันสิ
ถ้าเธอไม่ใช่ผีแล้วทำไมเธอถึงพูดได้
แล้วผีพูดได้ด้วยเหรอ ใครเป็นคนบอกเธอ
แต่หุ่นก็พูดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
หุ่นพูดได้ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือยังพูดได้เลย
ตัวเธอเป็นเหล็กจริงๆด้วย
ใช่ ฉันเป็นหุ่น เธอล่ะ เป็นอะไร
ฉันชื่อนโม ฉันก็เป็นมนุษย์
มนุษย์เป็นยังไง
ก็ คน ก็พูดได้ มีชีวิตจิตใจ ดีใจเป็นร้องไห้เป็นไม่เหมือนหุ่นหรอกเพราะหุ่นไม่มีชีวิตจิตใจ
ไม่มีชีวิตจิตใจเป็นยังไง
ก็ ไม่มีน้ำใจ ไม่มีความใส่ใจคนอื่นนะสิ
งั้นพวกเธอก็เป็นหุ่นนะสิ ไม่มีชีวิตจิตใจ ฉันเคยเห็นคนบนรถเมล์ไม่มีใครลุกให้คนแก่นั่ง ขึ้นรถไฟฟ้าก็ไม่สนใจคนอื่น ก้มหน้าก้มตา สนใจแต่อะไรก็ไม่รู้ พวกเธอก็เป็นหุ่นสิ
ไม่ใช่ พวกเขาแค่ มีความเป็นส่วนตัว ไม่เอาแล้วพูดไปเธอก็คงไม่เข้าใจ เจ้าหุ่น เธอชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อไดนาโม ฉันและเครื่องปั่นไฟนี้มีหน้าที่ผลิตไฟฟ้าให้บ้านหลังนี้
จริงสิ ดีเลย งั้นรีบทำไฟฟ้าเลยนะ พ่อฉันอะกำลังอารมณ์เสีย ที่ย้ายมาอยู่บ้านหลังเนี้ย แต่ไม่มีไฟ
ขอโทษนะ ฉันทำไม่ได้ ฉันเสีย เครื่องปั่นไฟนี้ก็เสีย โดนน้ำท่วม
เอ้า แล้วทำไมไม่ซ่อมล่ะ
ฉันซ่อมตัวเองไม่ได้ ฉันต้องให้คนอื่นซ่อมให้
ใครล่ะ คนที่สร้างเธอขึ้นมางั้นเหรอ
ใช่ เจ้านายฉัน เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
ฉันไม่รู้ เขาย้ายไปอยู่ที่อื่น เขาสร้างหุ่นตัวใหม่ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ดีกว่า ใหม่กว่า
นั่นแหละ ที่ไม่มีชีวิตจิตใจ ทิ้งเธอไว้คนเดียว เฮ้ย ตัวเดียว
เธอสร้างเครื่องปั่นไฟเองได้นะ
จริงอะ
เคยเห็นไหมวิธีสร้างเครื่องปั่นไฟ
ดูมันไม่น่ายาก
ใช่ ไม่ยาก ฉันสอนให้ได้ เริ่มต้นจากพันขดลวด
ลวด พันขดลวด เราต้องพันกี่รอบ
เราต้องการ 12 โวลต์ ต้องพัน 90 รอบ
อ่ะ90 รอบ
ใช่
20 21 22 23 24 25
81 82 83 84 85 86 87 88 89 90
เบาๆเดี๋ยวพ่อได้ยิน คุณพูดได้
นะโม น้ำมนต์ ได้เวลาเข้านอนแล้วลูกไหนเนี่ย
ครับ ไว้เจอกันใหม่นะพรุ่งนี้เช้านะเจ้าคุณ มาเร็วเดี๋ยวพ่อมาตาม
ไม่นอน
นอนไม่หลับ เจ้าหุ่น เธออายุเท่าไหร่แล้ว
24 ปี ฉันเกิดวันที่ 8 กันยายน 2536
อย่างนี้ ฉันต้องเรียกเธอว่าคุณอาหรือเปล่า
เธอจะเรียกฉันว่าอะไรก็ได้
แล้ว เธอจะตายไหม เธอรู้จักไหมความตาย
รู้ เจ้านายฉันบอกว่า ความตายไม่มีจริง มันเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงมิติ
อะไรเปลี่ยนแปลงมิติ
ก็เหมือนกับเวลากลางวันกลางคืน ตอนกลางคืนพระอาทิตย์หายไป ไม่ได้หมายความว่าไม่มีพระอาทิตย์ แต่มันไปอยู่อีกด้านหนึ่งที่เธอมองไม่เห็น
ไม่ใช่ ความตายคือการพูดไม่ได้คุยไม่ได้ ไม่มีพลังงาน
อ๋อ ฉันเรียกมันว่าแบตหมด ซึ่งก็อีกไม่นาน แบตของฉันกำลังจะหมด ดูนี่สิ ตอนนี้ฉันใช้แบตสำรองคุยกับเธอ
คุยกับฉัน แล้วทำไมเธอไม่บอกว่าแบตเธอกำลังจะหมดแล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงเนี่ย
เธอตกใจทำไม
ก็เธอกำลังจะตาย
เมื่อเธอสร้างไดนาโมเครื่องใหม่เสร็จ เธอก็ชาร์จแบตให้ฉันได้นี่
แล้วเธอรู้ได้ไงว่าฉันจะทำได้
ฉันไม่รู้ แต่ฉันเชื่อว่าเธอทำได้
โถ่เว้ย โอ้ยเข้าสิวะ เข้าสิ
ฉันคงต้องไปแล้วนะโม แล้วเจอกันใหม่ในที่ที่ดวงตะวันฉายแสงอีกครั้ง
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ ตื่นสิเจ้าหุ่นตื่น ตื่นสิ ตื่น โอ๊ยตื่นเจ้าหุ่น ตื่น โอ๊ยตื่นเลย ตื่น ตื่นสิ เจ้าหุ่นตื่น
ทำอะไรอะลูก
ตื่นสิ ผมกำลังช่วยชีวิตเจ้าหุ่นตัวนั้นครับมันมีชีวิตครับพ่อมันคุยกับผม ตื่นสิ
นี่ฝีมือลูกเหรอ
ครับเจ้าหุ่นบอกว่า ถ้าผมสร้างเสร็จ ให้เอาไปชาร์จ แล้วมันจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง พ่อซ่อมมันได้ไหมครับ
ดูเหมือนว่า เราจะต้องมีความรู้เรื่องหุ่นยนต์นะ เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยครับพ่อ กว่าจะได้แสงสว่างผมต้องทำขนาดนี้ ผมเพิ่งรู้เองว่า พลังงานมีค่า เราเจอกันใหม่นะ ในวันที่ดวงตะวันฉายแสงอีกครั้ง พอผมเริ่มต้นอาชีพใหม่ ด้วยการสร้างและขายไดนาโม ส่วนผมก็ตั้งใจเรียนแล้วมีความหวังว่า จะสามารถสร้างเจ้าหุ่นที่เหมือนอย่างหุ่นไดนาโมได้หลายๆตัว
ความสัมพันธ์ระหว่างหุ่นยนต์พูดได้กับเด็กชายที่เป็นมนุษย์นะคะ ถ้าในอดีตเนี่ยเราจะคิดว่านี่เป็นเพียงแค่เรื่องที่เกิดขึ้นในโลกภาพยนตร์เท่านั้นค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันค่ะเราจะเห็นปฏิสัมพันธ์นะคะของหุ่นยนต์เหล่านี้ ผ่านทางรูปแบบเทคโนโลยี AI ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้ามามีอิทธิพลในชีวิตมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ว่าจากจินตนาการในโลกของภาพยนตร์นั้น ก็มีส่วนช่วยในการพัฒนาเทคโนโลยีในโลกของวิทยาศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการเรื่องวิทย์หลังเลนส์รายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกของวิทยาศาสตร์ ผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ยุลาไปก่อน สวัสดีค่ะ